พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง พระครูพรหมวิสุทธิคุณ หรือหลวงพ่อสวัสดิ์ จนฺทสุทฺโธ วัดโภคาภิวัฒน์ ตำบลบางน้ำเชี่ยว อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อสวัสดิ์เดิมชื่อสวัสดิ์อุ่นพันธ์ ถือกำเนิดวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ท่านเป็นบุตรของพ่อออส แม่ป้าน นามสกุลอุ่นพันธ์ ภูมิลำเนาเดิมเป็นชาวบ้านโภคาภิวัฒน์ ตำบลบางน้ำเชี่ยว อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จบการศึกษาชั้นประถมปีที่สี่ บรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หลวงพ่อดี วัดแจ้งพรหมนคร ศิษย์หลวงปู่สุข วัดคงคาเดือด เป็นพระอุปัชฌาย์ บวชบรรพชาให้เป็นสามเณรได้ครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ จากนั้นได้เข้าอุปสมบทเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ณ พัทธสีมา วัดโภคาภิวัฒน์ ตำบลพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีพระครูวิจิตรธรรมศาสตร์ หลวงพ่อละนาม วัดคู เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูประหลัดสุวัฒน์ศิลคุณ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระมหาพิชิต วัดบางโคนอก เป็นพระอนุศาสนาจารย์ อุปสมบทแล้วได้รับฉายานามว่าจนฺทสุทฺโธ ท่านเป็นศิษย์สืบทอดไสยเวทพุทธาคม สายหลวงพ่อภักษ์ วัดโบสถ์ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เจ้าตำรับเหรียญดังพุทธคุณสูง มีค่านิยมเล่นหาหลักแสน เบี้ยแก้ดัง ค่านิยมตัวละ เจ็ดถึงแปด หมื่นบาท สืบไสยเวทสายหลวงปู่ศรี วัดพระปราง จังหวัดสิงห์บุรี จากหลวงพ่อแป้น วัดบ้านไร่ และได้เรียนวิชาไสยเวทจากหลวงพ่อพวง วัดเสาธงทองจังหวัดสิงห์บุรี เรียนไสยเวทพุทธาคมจากหลวงปู่จันทร์ วัดนางหนู จังหวัดลพบุรี สำหรับวัตถุมงคลที่จัดสร้างมี เหรียญโภคทรัพย์ รุ่นหนึ่ง ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม เป็นทางการรุ่นเดี่ยว มีสามเนื้อ เนื้อเงิน เท่าอายุ จำนวน แปดสิบสาม เหรียญ เนื้ออัลปาก้า สร้างจำนวน สองพันสี่สิบแปด เหรียญ เนื้อทองแดง สร้างจำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ ล็อกเก็ตเบอร์หนึ่ง รุ่นหนึ่ง สร้างสองสี ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ฉากส้ม สร้างจำนวน สามร้อย เหรียญ ฉากฟ้า สร้างจำนวน สามร้อย เหรียญ รูปเหมือนหล่อรุ่นหนึ่ง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สร้างเนื้อทองแดงผสมเพียงเนื้อเดียว จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ องค์ วัตถุมงคลของท่านเน้นหนักทางด้านคุ้มครองป้องกันภัยต่างๆ และคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดมหาอุด ป้องกันคุณไสย ลมเพลมพัด เป็นต้น หลวงพ่อท่านมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รวมสิริอายุ แปดสิบสอง ปี สี่ เดือน